สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็น ห้องนะคะ เป็นห้องชั่วคราวนะ อันนี้จะเป็นพัสดุนะคะ อันนี้ก็เตรียมส่งให้ พ่อนะ โอ้ย อันนี้จะเป็นสมุดหนังสือแยก อันนี้เป็นกระเป๋านักเรียนโรงเรียนนะคะ ก็ต้องเข้าใจนะ คือ คือแบบนั่งรถสายแล้วแบบกระเป๋านักเรียนหนามันหนักมาก ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นกระเป๋านี้ อันนี้จะเป็นแบบ กระเป๋าสอนนะคะ นี่นี่นี่น่ารักเนาะ คูมะนะชอบคูมะ ชอบมากๆ ล็อกห้องนอนไม่ต้องไปดูมันนะคะ นี่เป็นพัดลม ไปดูล็อกนี้กันก่อน มานะคะ อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋านะ นี่เป็นกระเป๋าของเพื่อนฝากสั่งนะ โทรศัพท์นะเองนะเนี่ย นี่ใครไลน์มา อ๋อ อ่านะคะ อันนี้จะเป็น พวกหนังสือการ์ตูนนะ ยังอ่านไม่จบก็เลยมาวางไว้นี่ก่อนนะคะ นี่จะเป็น กล่อง iPhone กล่องแล้วก็กล่องเนี่ย Samsung อันเนี้ยนะคะ สีส้ม ก็เป็น สติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์น่ารักมากๆ กระดาษโน้ตนะคะ ปอปอปูรินกับคิตตี้เนาะ คือชอบอะไรที่มันหวานแหววอะ นี่จะเป็นตุ๊กตาที่ได้มาจากเซ็นทรัลนะคะ อันนี้เป็นงาน แล้วก็อันนี้จะเป็น power bank มือไม่นิ่งโทษนะคะ กล้องมันก็แบบเนาะ อ๋อยา power bank นะคะ นี่จะเป็นกระดาษโน้ตเหมือนกัน กระดาษโน้ตมิกกี้เมาส์ อันนี้จะเป็น ครีมพอกผิวนะคะ เพิ่งดึง นี่ก็จะ เหรียญสองบาท ชั้นแรกก็จะมีกากเพชร มีนี่นะคะ มีแทททู มี เออนั่นเดบาบาบา อันนี้จะเป็นพวกของ ปั้นของจิ๋วอะไรเงี้ย เป็นดิน เป็นก้อนหิน อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษบลาไม่ต้องดูหรอกเนาะ ขี้เกียจละ นี่จะเป็นพวกทรายนะคะ เป็นนาฬิกาทรายนะ เป็นน้ำท่าสำรอง เป็นขุยนะคะ จะเป็นกระเป๋าซออันเก่านะ นี่จะเป็นพวกหมากเก็บ เป็นพวงใจหัวใจ ว้าย เป็นครีม แล้วก็เป็น นี่นะคะ เป็นหลายๆอย่างอยู่ในเนี้ยรวมกัน โอเคนะ ก็ โอ้โอ้โอ้ย เดี๋ยวยืนถ่ายให้ดู ก็มีแค่นี้นะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลย ชั้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะรกมากๆไม่ต้องสนใจนะคะ คือน้องย้ายมาบ้านก็เลยรื้อเสื้อผ้าให้น้อง อันที่ไม่ใส่แล้ว ก็จะเป็นนี่นะคะ เห็นแล้วนะคะ เนี่ยชอบคุมะน้องขิงรักมากๆ หอมหอมหอม โอเคนะคะ อ่ะ ไม่ต้องเลื่อนไปชั้นนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องอยาก โอเคนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกชั้นสกุชชี่นะคะ ก็ มาดูสกุชชี่อันแรกนะคะ กล่องนี้ก็จะเป็น เป็นพวกสกุชชี่อันจิ๋วๆ อันมินิมินิ นะคะ ตอนนี้นะ ก็คร่าวๆนะคะ อุ้ยชอบอันเนี้ย คร่าวๆนะ คร่าวๆ โอ้ยอะ อันกล่องที่สองก็จะเป็นสกุชชี่ที่ชอบ แล้วก็เป็นสกุชชี่ที่บีบบ่อยนะคะ อันแรกก็จะเป็นโลมินนี่ โอ้ย ยุ่งยากอะไรอย่างนี้ นะคะ แล้วก็จะมีครัวซอง มีปลานะคะ โอ้ยอ่ะ มีนี่ อันนี้ อันนี้ไม่ชอบบีบบ่อยหรอก แต่เอามาใส่ด้วย เพราะมันเป็นของเพื่อน อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ โอเคนะคะ ก็ต้องรีบเก็บแล้วเนาะ เพราะว่าเมมมันจะเต็มก่อนนะคะ ต้องรีบๆกันแล้ว อันนี้จะเป็นพวกสกุชชี่ที่แบบว่า สกุชชี่ที่ไม่ค่อยชอบบีบเท่านะ โอเค ในช่องนี้ไปดูอันต่อไปกันนะคะ ล็อกต่อไป อันนี้จะเป็นล็อกสลามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำสลาม ก็จะเป็นน้ำบอแรกใช่เปล่า ใช่นะคะ น้ำบอแรกอย่าเอาไปกินนะมาบ้านหนาว <laughs> มันไม่ใช่ นี่จะเป็นนี่นะคะ อันนี้เป็น นี่ใครอยากจะส่งของให้หนาวส่งมาตามนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นพวกสลาม พวกของที่ขายไม่หมดนะ โอเคนะคะ ก็นี่นะ ก็จะเป็นพวกสลามนะคะ อันนี้จะเป็นกากกาแฟ ห้าสิบบาท สครับ ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเกิดซื้อสองอันนะคะ ลดให้เหลือ อุ๊ย กากกาแฟมันหก ลดให้เหลือ เก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มันหกมันหก เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก มันมีอันอื่นอยู่นะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้จะเป็นไข่สลาม อืม จริงๆสีม่วงมันสวยกว่านี้นะ แต่ว่าในกล้องไม่สวยเลยนะคะ ในกล้องสีมันเพี้ยนมากๆแล้วแบบ
Shop ชม Gossip Girl Thailand สปอร์ตกูรูรู้ภาพนางงาม
อ้อยเดี๋ยว
จบแล้วจิตแพทย์อารมณ์ดี
ใส่นี่
จะมาดับปัญหาคับอกคับใจ ที่ทำให้ชีวิตคู่ขาดความลงตัว
ต่อไปก็จะเป็นสลามสูตรผงหอมสีจันทร์
จากชมเชฟและแฟนเหนือของน้ำตาล
แบบว่ามีแต่ผงหอมสีจันทร์เลยนะ
แฟนรู้ครบทุกรสจบแล้วชมของฝากน้ำก๊อฟค่ะ
มีแค่นี้นะคะ แล้วก็มี เออสลามแบบว่าแข็งมากๆ อันนี้แบบเขาเรียกว่าสลามได้ดึงนะ แบบว่าแข็งแบบไม่ยืดเลยอะ ไม่มี ไม่มีความยืดเลย อันเมื่อกี้ที่ว่าแข็งใช่ไหม ยังมีความยืดนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มี ดูดิ นะ เออ อันนี้ผิดพลาดนะคะ ทางเทคโนโลยีนะ เนี่ย ปิดก่อน
เอามาโทรศัพท์น่ะ มันห้าทุ่มครึ่งแล้วมาเก็บผ้ามึงอะไรเปียกๆนี่
แล้วก็สลามสีใสนะคะ แต่ว่าเพิ่งเล่นไปเนาะ ก่อนที่จะมาถ่ายเพิ่งเล่นไปหนึ่งนาที แล้วก็จะเป็นไข่ที่แถมมาให้นะคะ กับการซื้อของเรา เป็นไข่ไม่ไม่เคยเล่นเลยอะ เคยเล่นแล้วดิเนาะ เออใช่ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นไข่แบบปั้นได้เนาะ เป็นดินเบาหรือเปล่า ไม่ใช่ มันกึ่งกึ่งดินเบากึ่งกึ่งดินน้ำมันอะ มันจะใช่ก็ไม่ใช่นะคะ เนื้อมันแบบว่าบางคนก็จะว่า เออ มันเป็นดินเบานะมันไม่ใช่ดินเบานะคะ ดินเบามันจะเป็นอีกเนื้อหนึ่งเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ไข่ปั้นได้เหรอ นี่สีขาวนะคะ อันนี้ถูกแถมมาดีเจเวอร์ ขาวสวยอะ บางคนนะคะถามมาว่า หนาวชอบสลามสีอะไร บอกว่าชอบสีเขียว สีฟ้า สีขาวเนาะ สีชมพูด้วย โอเค แล้วก็ อ้อ สุดนะคะ ฟูฟ่อง ไม่สุดอะไรนะ
นอนนอนนอน
เดี๋ยวแม่จะยึดโทรศัพท์คืนแล้ว แม่บ่นแล้ว อืมนะคะ เก็บก่อนนะ เก็บแป๊บแป๊บแป๊บ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่า dislike กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ